ครับผม
กล้ามยังไงคะ
ช่วงนี้ไปฟิตเนสบ่อยเพราะว่า <laughs> คือเดี๋ยวต้องเล่นละครครับที่เป็นทหารก็เลยต้องแบบว่าเข้ายิมหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
ในเรื่องต้องมีถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่บอยหรือว่า
มีถอดยังไม่ได้มีเรื่องถอดเสื้อหรอกครับแต่ว่าแค่พอรู้ว่าต้องเล่นเป็นทหารก็ก็ต้องแบบให้มันดูบึกบึนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเข้ายิมครับ
ที่ไปถี่ๆนี้ไม่ได้ไปพบรักที่ฟิตเนส
ไม่มี <laughs> ส่วนใหญ่ไปกับพัดครับ
เออแต่ว่า
ไม่มีที่ยิมผมไม่ค่อยมีผู้หญิงมาเล่นเท่าไหร่ครับมีแต่ผู้ชายมีเวียมีเคนอย่างเงี้ยใช่
คุณเกรทวรินทร์เขาแซวเราว่าเราไปฟิตเนสไปไม่โสดแล้วเราไปฟิตเนส
ฮะ ครับผม โอ้ ไอเกสนี่แหละตัวดีเลยผมจะบอกให้ไม่มีเกสมันก็พูดไปเรื่อยครับเพราะเกสมันไม่เคยมาเล่นที่ยิมนี้ครับแต่ยิมนี้ส่วนใหญ่ของผมมีแต่ผู้ชายเล่นจริงๆครับก็แซวกันมากกว่าขำๆ
เออ อย่างพี่ อย่างพี่เกเขาก็จะบอกว่าพี่บอยเห็นเขาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย
อะไรนะ
เขาบอกว่าเห็นพี่บอยถ่ายรูปกับสาวอะไรเงี้ยในฟิตเนส
ไอเกสเหรอ นั่นมันแล้วมันน่าชอบเอานิสัยตัวเองมาพูดไอเกสอะ ไม่มีหรอกครับผมก็ผมว่าแซวกันมากกว่าขำๆใช่
เกรทบอกเราไม่โสดแต่เพื่อนเราสนิท
ผมโสดคือก็ไม่เป็นธรรมดาเวลาแบบโดนสัมภาษณ์กันอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบว่าไอ้เกสเนี่ยนะพอจวนตัวก็ต้องโยนให้เพื่อนไงไม่มีใครต้องโยนให้ผมอยากรู้เรื่องเกสมาถามผม <laughs> ไม่มีเกสก็ไม่มีครับแต่ความจริงช่วงนี้ก็ต่างคนต่างยุ่งแหละผมว่าคงไม่มีใครแบบมีเวลาคบกับใคร
เป็นแบบบัฟกันมาพี่แบบว่าเล็งสาวคนเดียวกันแบบพี่บอย
<laughs> ไม่มี คือผมกับเกสก็จะค่อนข้างสนิทกันแล้วก็ค่อนข้างจะแบบเวลามีอะไรก็ จะคุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาโยงถึงผมยังไงแต่ว่ามันก็คงแบบอยากจะแบบกวนผมมากกว่า
เห็นยังคะที่เขาแซวเรา
เห็นแล้วเห็นข่าวแล้วครับผม
เออ
ใช่ ไม่เคลียร์ก็คือเกสมันสัมภาษณ์แกล้งผมบ่อยอ่ะผมก็ชินอะไรอย่างเงี้ยผมก็แกล้งเกสบ่อย
แล้วหาสาวยังคะพี่บอย
ยังดีกว่าทำหาเงินก่อนครับผม ถ้าเราไม่มีเงินเราจะเอาเงินไปแต่งสาวไม่ได้ครับ
กับอิงฟ้า
ไม่มีคนเข้ามาคุยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอคะพี่บอยแบบคุยปกติหรือว่าแบบไม่ได้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีครับเพราะว่าคืออาจจะเป็นด้วยตัวผมเองนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างยุ่งมากด้วยครับก็คือถ่ายละครตอนนี้ผม2แล้วก็อีก1ที่กำลังรออยู่ที่ไปแจมแล้วด้วยความจริงก็คือตอนนี้ถ่าย3เรื่องครับแล้วก็มีหนังด้วยเดี๋ยวก็ต้องเดินสายโปรโมทหนังด้วยถ่ายโฆษณาด้วยอะไรด้วยเยอะมากตอนนี้ครับ
ปีนี้กลับมาเกิดอีกรอบนึงแบบที่ดูหายหายไปป่ะพี่บอย
คือความจริงแล้วที่เหมือนกับว่าผมความจริงปีที่แล้วผมมีละคร on air เยอะครับผม on 4เรื่องพอ on หมดปุ๊บก็ปีนี้ก็เป็นช่วงที่กลับไปถ่ายละครอะไรแค่นั้นเองครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยช่วงปลายปีเดี๋ยวก็มี on แล้วครับผม
กับอิงฟ้ายังไงครับที่ล่าสุดมีคนเห็นว่าเราไปดูหนังด้วยกันโดยมีครอบครัวของเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยโรงหนังแถวรัชโยธินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ก็ไปเจอกันก็ปกติไม่มีอะไรครับก็เคยดูละครเวทีก็เคยแล้ว
อืม
ฮะก็เป็นเพื่อนกัน
ทำไมรอบนี้แบบมีครอบครัวไปด้วยอะค่ะพี่
ทำไมถึงมีก็บังเอิญอยู่ด้วยกันแค่นั้นเองครับ
แล้วกับอิงฟ้าบังเอิญเจอหรือว่านัดกัน
ใน
ก็มีทั้งบังเอิญเจอทั้งนัดไปก็มีครับ
จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะว่าไปด้วยกันบ่อย
ไม่มีครับผมเป็นเพื่อนกันครับเป็นพี่น้องกันครับ
เออ
พี่บอยครับเหมือนล่าสุดทางหน่องเองเขาจะเปิดร้านอาหาร
ครับ
กลัวมันจะทับลายกันไหมพี่แบบพี่น้องกันอะไรเงี้ย
คือความจริงหน่องก็มาถามผมบ้างแล้วที่ผมรู้ก็คือไม่ได้ทับหรอกแต่ความจริงแล้วถ้าเกิดว่ามันจะทับมันก็ไม่เป็นอะไรอ่ะเพราะว่าคือผมกับหน่องก็เป็นพี่น้องกันคือเรื่องจะว่าจะมาแข่งกันอะไรมันไม่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องช่วยกันส่งเสริมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้หน่องอย่างเงี้ยเหรอพี่แบบ
เขามาถามผมบ้างนิดนึงครับว่าเขาจะไปทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องเริ่มอะไรยังไงบ้างผมก็บอกเขาว่า ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยวัยของเราด้วยที่เริ่มโตก็ต้องมีอะไรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยผมก็บอกเขาผมก็แนะนำเขาไปในระดับหนึ่งครับแต่ว่าเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องให้เขาไปคุยกับหุ้นส่วนของเขาอีกทีนึง
อืมแต่ส่วนตัวไม่ได้กลัวว่ามันจะแบบทับลายกัน
ไม่
เนาะ
ไม่เสียดุลอะไรอย่างงี้เหรอพี่
ไม่
แบบเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนแบบ
ฮะ มี 2 ล้านใช่ไหมก็ไปกิน2
เออ
ล้านเลย
เออ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเลยครับ
คนจะจับโยงไหมคะว่าอนาคตอาจจะทะเลาะกันหรืออะไร
ไม่ครับบ้านผมรักกันครับผม <laughs> ไม่ค่อย ไม่รู้เหมือนกันแต่บ้านผมแบบไม่ค่อยทะเลาะกันอ่ะแบบ ทะเลาะกันแทบไม่เกินวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า จะสบายใจได้ที่หน่องเปิดมันไม่ทับกับของผมอยู่แล้ว
จริงๆอยากร่วมหุ้นกันด้วยไหมเลยไหมคะพี่
คือคนละแบบคนละสไตล์
อยากร่วมหุ้นไหมก็ถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีโปรเจกต์ที่ทำด้วยกันได้ก็โอเคแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนต่างคนก็ความจริงต่างคนก็ต่างมีเพื่อนของตัวเองใช่ไหมก็อยากจะไปทำของตัวเองก็โอเคก็ให้เขาไปทำ
อย่างของน้องเองเป็นลักษณะไหนครับพี่บอยพอจะรู้ไหม
รอให้น้องมาบอกดีกว่าครับผมก็ยังไม่มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเปิดในลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอให้น้องมาพูดเองดีกว่าครับ